มาม่าเกาหลีไข่ตานีตอนหกโมงเย็น คราวที่แล้วลงคลิปตอนสี่ทุ่มก็เห็นตอนสี่ทุ่มจริงๆจะลงคลิปตอนหกโมงเย็นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเห็นตอนหกโมงเย็นจริงปะมีคนบอกเจ้ว่าทำคลิปไปอะยังไงก็ไม่ดังหรอกจะมีใครดูคือตอนนั้นน่ะเฮียเขาทำคอนเทนต์แล้วเขาชวนเจ้ไปทำด้วยแล้วเจ้อะก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไงก็เลยไปถามเพื่อนๆพี่ๆเขาก็บอกว่ามึงจะไหวเหรอวะอายุก็ขนาดนี้แล้วอะคือเจ้ก็ฟังนะก็เพราะว่าแก่เนี้ยแหละมันก็เลยยิ่งต้องทำแล้วก็มีเฮียเกมอะคอยให้กำลังใจเจ้ว่าบางอย่างอะเราไม่ต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบก็ได้นะทำมันทั้งๆที่ไม่พร้อมเนี่ยแหละ เหมือนฮอตโตะเนี่ยแหละค่ะเจ๊ก็ทำทั้งที่ยังไม่พร้อมนะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่คอย feedback คอยคอมเมนต์ให้ว่าน้องฮอตโตะของเราอะต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตรงส่วนไหนบ้างเฮ้ยน็อกไข่กันนะคือล่าสุดอะเราก็เจอปัญหาเรื่องขนส่งนะทุกคนกล่องอะบรรจงแพ็คมาอย่างดีให้ลูกค้าแต่พอไปถึงมือลูกค้าแล้วอะมันบุบทุกคนจริงๆแล้วอะอาจจะเรียกว่าบุบก็ไม่ถูกนะมันเละมากกว่าเจ๊ก็เข้าใจถ้าเราเป็นลูกค้าเราคงไม่ประทับใจอะถ้าได้รับกล่องแบบนั้นอะเจ๊ก็อยากจะขอโทษทุกคนด้วยนะคะถ้าใครได้รับสินค้าไปแล้วกล่องมันบุบว้ายตั้งใจแพ็คไปให้ลูกค้าจริงๆนะคะเดี๋ยวเจ๊เอาให้ดูนี่คือกล่องที่เราแพ็คไปให้ลูกค้านะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ สิ่งที่ลูกค้าได้คือภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วัน อันนี้คือเขาเอาไปโยนเล่นหรือว่าเขาเอาไปเตะบอลปะมันบูได้ขนาดเนี้ย แต่เจ้ก็มีโทรไปคุยกับทางขนส่งนะพอไปถึงอ่ะก็เข้าใจพี่ขนส่งเลยอ่ะทุกคนคือของอ่ะมันเยอะมากเขาก็อยากส่งให้เร็วที่สุดไงเกิดอาการทับกันบ้างวันนี้เจ้ได้ตะเกียบมาใหม่ด้วยนี่ เฮียกดมาให้น่ารักปะทีเนี้ยเจ้ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเคลมกับใครเลยอ่ะ และนี่แหละค่ะคืออีกหนึ่งปัญหาเล็กๆที่เราทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมมาทุกคนทุกคนหั่นไข่กันยังไงคะแอบดูร้านข้าวหมูแดงมาเขาทำแบบนี้
เฮ้ย
อยากจะโชว์ว้าวเป็นไงทุกคนอย่างสุดท้าย หมูกระจกนี่ขายดีอันดับหนึ่งของฮอตโตะเลยนะทุกคนลองนะ อืมไข่ต้มกินกับหมูกระจก ครั้งหน้าอยากให้เจ้กินอะไรบอกมาได้เลยนะ ติดตามด้วยนะ